อ่ะวันนี้หลังจากการเลือกตั้ง
ปวดหัวมากคืออะไร
ปวดหัวมากว่าแต่ละคนนี่คือ น่าจะน่าจะตื่นเต้นแหละถ้าได้มาเป็นสว
อ่าแต่พี่เราพูดที่ที่เข้ารอบมามีคนไหนถูกใจพชร์อานนท์ไหมฮะ
อืม เดี๋ยวก่อนสิค่อยๆเล่าเรื่องก่อนไหม
อ่าได้พี่ได้พี่โทษครับ
วันนี้การเลือกตั้งสวเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือสวระดับประเทศนะครับซึ่งคนมารายงานตัวทั้งหมด สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ
ครับ
ต้องคัดให้เหลือสองร้อยคนโอ้โหและอี
อืม
ปีประมาณ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดร้อย หายไปไหนเนี่ย
ก็ตกนะ
คาดว่าจะเสร็จอย่างแน่นอนเวลาวันนี้ใช่ไหมครับ สิบแปดจุดนาฬิกาเอ้ย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ไม่ได้อ่านข่าวนานลิ้นมันรัวนะครับ
ไม่เป็นไรพี่
และจะประกาศหารายชื่อสวจำนวนสองร้อยคนอย่างเป็นทางการในวันที่สองกรกฎาคมบรรยากาศเมื่อเช้านี้เราไปดูกันที่ Impact Forum นะครับ
เฮ้ยนี่คนเยอะมากนี่คือที่คนแบบเยอะๆขนาดนี้คือนี่คือคนที่เข้ารอบเหรอ
นิกกี้ สองพัน กว่าคนไม่เยอะก็ยังไงแล้วล่ะ
โอ้โหเยอะมากนึกว่ามาดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลม
มาคอนเสิร์ตต้องเยอะกว่านี้คอนเสิร์ตบอดี้สแลมเป็น สองหมื่น สามหมื่น อันนี้
โอ้เยอะมาก
อันนี้แค่ สองพัน มันก็ดูเยอะห้าร้อยก็เยอะแล้วถ้าถ่ายอัดๆกันอย่างเงี้ย
อืม อ่ะอยากรู้มีใครถูกใจพชร์อานนท์ไหมที่เข้ารอบมา
เขาบอกฟังกันไอ้แบบคึกคักมากนะครับตามทั่วประเทศก็มีรายงานกันตัวแต่เช้านะครับคนดังที่มารายงานตัววันนี้เมื่อเช้าก็ที่เห็นเลย
ครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะฮะ
คนนี้ถูกใจไหมฮะ
เออเฉยๆคุณนิวัฒน์ให้พูดความจริงหรือว่าตอแหล
ออกทีวีออกทีวีออกทีวี
อ๋อ ไม่เราพูดได้ไงว่าเรา มันเป็นเรื่องส่วนตัวเราชอบหรือไม่ชอบเรามีสิทธิ์เราเป็นประชาธิปไตยเรามีสิทธิ์ที่จะชอบหรือไม่ชอบเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่ว่าพอเราเป็นประชาธิปไตยแต่พอมึงไม่ชอบอย่างกูไม่ชอบอย่าง
ได้พี่ อ่า
ไปว่าเขาไม่ใช
อ่ะอย่างนั้นพี่พูดรายชื่อมาผมถามพี่ทีละคนเลยได้ไหมคนที่ถูกใจไหมคนที่ไม่ถูกใจไหม
่ คุณนิวัฒน์ธำรงบุญไพศาลอดีตเคยรักษาการแทนคุณยิ่งลักษณ์
อ่า อืม
ซึ่งตกรอบแล้วเมื่อเช้า ไม่ได้เข้าสู่การแล้วให้อ่านทำไมตกรอบอ่ะ
ก็คือเข้ามาแล้วแต่ตกรอบแล้ว
อ๋อ
อ่า
อันนี้ตกตกแล้วโอเค พล
อ่ะต่อต่อต่อ
พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพานพามกุล
โอเคไหมคนนี้
โอเค
อ่า
นะครับพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบตำรวจนักเจรจาเคยเจรจากับม็อบ
โอเคไหมครับท่านนี้
ไม่นิกกี้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อครับพี่ขอโทษครับ
มึงมาโอเคไหมโอเคไหมกูโดนจับคนเดียวนะเขาไม่จับมึงนะอย่ามาถามเจ้
ก็ประชาธิปไตยไง
ประชาธิปไตยบ้านเรามันไม่เหมือนที่อื่น
อ่าเชิญอ่านอ่านข่าวอ่านข่าว
ไม่ต้องถามว่าโอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวเจอถ้าแบบว่าไม่โอเคกูพูดเอง
ไม่ใช่สุขภาพร่างกายโอเคไหม
สุขภาพร่างกายกูไม่ไหว มันไขมันโดดยังไม่หายเลยอ่ะเอ่อรอสอนี่มันอะไรนะ
รองศาสตราจารย์
คณบดีเอ่อนันทนา
อืม
นันทวโรโลภาสนะครับคณบดีวิทยาลัยชื่อสื่อสารการเมือง
ครับ
อันนี้ไม่บอกนะครับนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนักการเมือง
อ่า ครับ
ทนายนิธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดโอ้ยกูไปแช่งเขานิทาซะแล้ว
อ่า โอเคไหมทนายตั้มโอเคไหมเข้ารอบโอเคไหม
ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านข่าวนานต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยทนายนิทาที่ป่านเขาโทรมาด่าแล้วว่าเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่พี่พี่ไปอ่านทุกวันก็อ่านผิดอย่างนี้แหละ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
เออโอเคไหมทนายตั้ม
นิกกี้ตัดสินเอง
ทนายตั้มผมโอเคเพราะว่าผมรู้จัก
อ้าวแล้วถ้าคนไม่รู้จักไม่โอเคเหรอ
ผมไม่รู้แต่ผมรู้จักเขา
มันรู้จักได้แต่บางทีเราก็ต้องโอเคในบางเรื่องไม่ใช่โอเคทุกเรื่อง
ผมก็โอเคกับเขาไงแต่คนอื่นผมไม่รู้
อ่าฉันโอเคสัก
กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ต้องพูดดีกว่า
ฉันเรียนแบบแม่แตงโมไง
อ่าอ่าใครอีกใครอีก
เออนะครับ นักกล้วยนักกล้วยเชิญยิ้มตกรอบไปแล้วเมื่อเช้านะครับนะครับแล้วก็อังคณาอังอังคณาลีลาไพจิตรนักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชนที่แต่งตัวเป็นแบบ
ครับ อืม ครับ
อยู่ภาคใต้อะนะครับแล้วก็คุณพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสมาสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อ่า
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง